ไม่ต้องกลัวแขนเขาเป็นอะไร
แข็งแรงมากครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ
เนี่ย
คอเนี่ยเขาหมุนได้รอบเลยครับ
แล้วเหมือนลิง
โอ้โห
หมุนเกือบ
เลยดู
โอ้โห
ใช่ครับผม
นี่
โอ้โหย
อ่า
มันไม่กลัวอายเลยเหรอ
นี่เราไม่ได้กด slow นะมัน
เดเห็นไหม
อันนี้ไม่ได้กด slow
ดู
มันไม่
ไหล
motion
อ่
อายเลยอ่ะ
ลง
า
เฮ้ยนี่ถือว่ายังเร็วอยู่
จะลองทำ
หันมาทางนี้หน่อยดิ เดดูดิมันช้าไหม
ฉันก็เลยต้อง slow ไปด้วยเลยกล้อง
อยากดูมันลองเดินบ้างอ่ะ
เออ
อยากดูมันเดินอ่ะ
โอ้แต่เขานุ่มนวลนะเล็บเล็บนี่ไม่ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับแค่เกาะเฉยแต่ถ้า
แบบ
ตกใจปั๊บก็จะจิกเลย
ลงมาละ
ไป
แต่อย่างนี้เขาไม่กินใบม่วงๆไม่กิน
ไม่กินครับไม่กินกินแต่ใบเซโกเปียอย่างเดียว
แต่ก็หนัก
ที่มัน
นี่ค่อยๆเดินแล้วค่อยๆเดินแล้ว
ที่อื่นไม่มีเพราะมันเลี้ยงยากครับมันเลี้ยงยาก
ค่อยๆเดินแล้ว
ครับผมไปแล้ว
โอ้ยตายแล้วลูกกว่าจะเยื่องย่าง
อยากดูมันเดินอ่ะ
นี่ไงมันเดินอยู่นี่ไงดูดิดูดิ
นี่ไงการเดินของสล็อตเป็นอย่างนี้แหละลูกเห็นไหมทุกค่อยย่างก้าวของเขา
slow motion สุด
มาลงมา มาลงมาเลยเลย
ช้าเลย
ช้า
มาส่งมือมาดิลูก
ทำไมเหมือนเต่าจังเลยอ่ะ
มาข้างนี้มา
เนี่ยเร็วสุดของเขาแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
โอเค
ๆโอ
โอ้้